นะโมตัสสะภะคะวะโต Homage to the Blessed One อะระหะโต The Worthy One สัมมาสัมพุทธัสสะ The Perfectly Enlightened One นะโมตัสสะภะคะวะโต Homage to the Blessed One อะระหะโต The Worthy One สัมมาสัมพุทธัสสะ The Perfectly Enlightened One นะโมตัสสะภะคะวะโต Homage to the Blessed One อะระหะโต The Worthy One สัมมาสัมพุทธัสสะ The Perfectly Enlightened One ข้าพเจ้า พระธรรมทูตสายต่างประเทศ ขอปฏิญาณตนต่อพระรัตนตรัยว่าสรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะเชิดชูบูชาพระรัตนตรัย จะเอื้อเฟื้อปฏิบัติตามพระธรรมวินัย ด้วยความเคารพ และจะบำเพ็ญเพียรฝึกฝนอบรมตน ให้เจริญด้วยศีลสมาธิและปัญญา อังคังทนัง ชีวิตันจาปิสัพพัง จะเชนโร ธัมมมนุสรันโต ข้าพเจ้า พระธรรมทูตสายต่างประเทศ ขอยอมสละสรรพสิ่ง ทั้งสมบัติอวัยวะและชีวิตของตน เผยแผ่พุทธธรรม เพื่อประโยชน์สุขและความดีงาม แก่พหูชน และเพื่อความวัฒนาสถาพร แห่งบวรพระพุทธศาสนาสืบไป I, as an overseas Dhammaduta Bhikkhu, solemnly pledge before the Triple Gem that I have no other refuge than the Buddha, the Dhamma, and the Sangha. I will worship and venerate the Triple Gem, and I am committed to practicing the Dhamma with reverence, and I will diligently cultivate myself, striving to develop ศีลสมาธิ and ปัญญา อังคังทนัง ชีวิตันจาปิสัพพัง จะเชนะโร ธัมมมนุสสรันโต I, as an overseas Dhammaduta Bhikkhu, will abandon all the things, possession, and all my life to propagate the Buddha Dhamma for the benefit, happiness, and goodness of many, for the prosperity of the Buddha Sasana ahead.